สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลี หลีวิญญาณความรักและความผูกพัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง กด Subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ในบางครั้งเมื่อเราคิดถึงบ้านมากๆ อาการ homesick กำเริบ เราก็ต้องมีบางสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเรา ในกรณีของมนุษย์ต่างดาวนั้น มันก็มีของมันเช่นกัน ตอนนี้จึงขอเสนอตอน เมื่อ ET ไม่กลับดาว ณ บ้านแห่งหนึ่ง มีเจ้ามนุษย์ต่างดาวตนหนึ่งกำลังกระดกเครื่องดื่มชูกำลังอย่างรื่นเริง ซึ่งถ้าใครอายุไม่น้อยกว่า สามสิบ อัพ คงจะรู้จักกับมันดี มันก็คือ ET ตอนนี้สรุปว่า ET นั้นไม่ได้กลับดาว และอาศัยอยู่ในบ้านของคนแทน มันใช้เครื่องดื่มชูกำลังนี้เยียวยาจิตใจจากอาการโฮมซิก แต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันคงจะดื่มมากเกินไปหน่อย ทั้งกระป๋องและเครื่องดื่มชูกำลังนั้น ขวดของมันนั้นชูเป็นกองพะเนินเต็มไปหมด ขนาดน้องหมาเห็นน้องหมายังหงอยเลย เจ้า ET นั้นดื่มไปเลอไป เออ แต่ดูเหมือนว่าการดื่มหนักของ ET นั้นจะทำให้คนในบ้านไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะแม่ใหญ่ของบ้าน นางจึงชี้นิ้วไล่ ET ออกจากบ้านไปในทันที แต่ ET ก็ไม่รอช้า ชี้นิ้วใส่คืนเหมือนกัน แต่เป็นนิ้วกลางอะนะ หลังจากเดินโซซัดโซเซออกจากบ้านไป มันคว้ากุญแจรถและขับจากไป โดยมีคนในครอบครัวยืนส่งด้วยความเกรี้ยวโกรธอยู่เบื้องหลัง แต่ดูเหมือนลูกชายคนเล็กของบ้านกับเจ้าหมาน้อย ยืนมองด้วยตาละห้อย เห็นใจและคิดถึงเจ้า ET อย่างมาก เจ้า ET ใช้เวลาที่เหลืออยู่ไปช้อปปิ้งที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต มือก็คว้าขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่รถเข็นอย่างเมามัน มันใช้เงินเก็บที่เหลืออยู่จ่ายค่าเครื่องดื่มชูกำลังที่เคาน์เตอร์ โดยที่คนขายนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจมัน แค่มีเงินก็สามารถซื้อได้ทั้งนั้นแหละ Thank you ขอบคุณสำหรับการซื้อ ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าถูกปริ้นออกมาแลกกับเครื่องดื่มที่ ET จะได้ไป เจ้า ET นั้นมันใช้เวลาว่างไปกับการดื่มและอยู่ที่สนามม้า เพื่อหวังจะแทงม้าให้ได้ตังค์ เมื่อได้ตังค์ก็เอาไปลงกับเครื่องดื่มอีกครั้งหนึ่ง วนเวียนไปมาเรื่อยๆ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ว่าการพนันนั้นมีคนเสียเงินมากกว่าได้ ทุกคนคงเข้าใจกันดี ฉะนั้น ET ก็เช่นกันครับ มันจึงต้องไปทำงานในบริษัท call center แห่งหนึ่ง แต่เจ้า ET นั้นก็ยังติดเครื่องดื่มชูกำลังไม่เลิก มันจึงแอบผสมยาดังนั้นไว้ในแก้วกาแฟของมัน และดื่มในขณะทำงาน แน่นอนครับ กฎที่ไหนๆก็ห้ามดื่มเครื่องดื่มชูกำลังในเวลาทำงานทั้งนั้น เมื่อหัวหน้างานมาพบเข้า เขาจึงไล่มันออกจากงาน ซึ่งเจ้า ET นั้นก็ชี้นิ้วใส่หัวหน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในตอนนี้เอง E T ไม่มีเงิน ไม่มีบ้านให้กลับและไอก็แคกอยู่ริมกำแพง มันแทบไม่เหลืออะไรแล้วกลับดาวเกิดก็ไม่สามารถจะกลับได้รอผู้ใจบุญเอาเศษเงินมาโยนให้ และในที่สุดมันก็กลับไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านเดิมที่มันเคยไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังบ่อยๆ แต่ครั้งนี้มันหยิบเอายาฆ่าแมลงมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์และจ่ายเงินด้วยเศษขยะแทน เมื่อไม่มีงานก็ไม่มีเงินออกเดินย่ำเดินล่ำสมัครงานแน่นอนครับเมื่อไม่มีเงินเจ้าของร้านจึงไล่มันออกจากร้านทันที แต่คราวนี้ E T นั้นจะไม่ทนแล้วเพราะคุณแม่ขอร้องมันควักเอาหมวกไหมพรมสีดำขึ้นมาสวมและเตรียมปืนขึ้นมาเพื่อปล้นร้าน จับเจ้าของร้านมัดเอาไว้ และมันนั้นจะได้ปล้นเครื่องดื่มชูกำลังอย่างสมใจแต่ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายๆอย่างที่คิดเพราะตอนนี้เองตำรวจนั้นได้ล้อมไว้หมดแล้ว ในขณะที่ E T นั้นคอตกสิ้นหวังทันใดนั่นเองมีเสียงสัญญาณส่งมาและตรงนั้นเด็กชายลูกคนเล็กของบ้านเขามาช่วย E T พร้อมกับน้องหมาและจักรยาน ที่แท้ทั้งคู่ไม่เคยลืม E T เลยครับ ทั้งเด็กชายและหมาจึงมาช่วย E T กันครั้งนี้ทั้งสองคน เด็กชายและ E T จึงขี่จักรยานเหาะขึ้นฟ้าเพื่อหนีฝ่าวงล้อมตำรวจโดยที่ E T นั้นก็ชี้นิ้วใส่ตำรวจอีกแล้ว แต่นี่คือตำรวจนะเว้ยมีปืนไม่ใช่กล้วยตำรวจจึงยิงปืนใส่ทั้งสองคนกระสุนไปโดนเข้าที่เด็กชายเขาฟุบลงมีเลือดไหลส่วน E T นั้นก็ดื่มต่อไม่รอแล้วนะแถมพอดื่มหมดขวดแล้วก็ขว้างขวดทิ้งลงไปโดนหัวน้องหมาจนหน้ายุบ เด็กชายพยายามฝืนสู้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายบังคับจักรยานหนีจนกระทั่งจักรยานนั้นพุ่งไปชนเข้ากับต้นสนจนทั้งคู่ล่วงลงบนพื้นดินตำรวจจึงล้อมทั้งสองคนไว้ได้จับกุม E T ฐานใช้เด็กเป็นเครื่องมือฐานปล้นและค้าแป้ง เออค้าแป้งไม่มีนะอันนี้ผมมั่วนะค้าแป้งไม่มี ตำรวจนำ E T ขึ้นรถเพื่อไปโรงพักทิ้งเด็กชายที่ถูกยิงยืนอาบเลือดไว้และน้องหมาหน้ายุบ ทั้งคู่ต้องยืนทนดู E T เดินทางจากไปอีกแล้ว เจ้า E T ถูกโยนเข้าสังเต มันหยิบเอานามบัตรในกระเป๋าออกมาเพื่อที่จะโทรหาที่บ้านจะได้จ้างทนายมาช่วยสู้คดี แต่เมื่อโทรไปแล้วที่ปลายสายนั่นเองไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับจากหมายเลขท่านเรียก E T ไม่สามารถติดต่อที่บ้านได้มันจึงยืนน้ำตาไหลด้วยความโศกเศร้า และตอนนี้เองที่โรคหัวใจของมันได้กำเริบขึ้นมันล้มลงและชูนิ้วขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือนิ้วกลางนั่นแหละ ในที่สุด เจ้า E T จึงตายลงอย่างเดียวดายฉี่พุ่งปิด มันตายลงอย่างอนาถาในคุกนี้เอง และเรื่องราวนี้ก็ได้จบลง